สวัสดีครับ บ้านสวนภูนิรดานะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่2นะครับ มกราคม2564ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้เราก็กลับมาทำรั้วกันต่อนะครับรั้วง่ายๆสไตล์ทำเองนะครับ ก็วันนี้มี อะไรมาแบ่งปันคนอยากที่จะทำรั้วนะครับ ที่ เป็นช่าง ตัวเองนะครับทำง่ายๆ แล้วก็ทำแบบ อยากรู้งบประมาณหรือต้นทุนในการทำรั้วนะครับ ผมก็วันนี้จะลอง แนะนำดูว่าถ้าคนที่สนใจแล้วอยากรู้ต้นทุนก็ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็มีแบบนะครับ เรา เทล็อกหนึ่งเนี่ยมัน กว้างประมาณ2.50 เมตรสูงเมตรหนึ่ง เราก็จะใช้ปูนนะครับ1ลูกต่อ1ช่องนะครับ ไม่รวม stay กับ footing นะครับ ที่เราคำนวณเนี่ยเราสั่งเพราะว่าเวลาเราสั่งซื้อทรายกับ หินเนี่ยเขาจะมาอย่างละ2คิวเขาถึงจะส่งก็คือ ตกแล้วเนี่ยอย่างละ2คิวเนี่ยเราจะทำได้ประมาณ8ช่องนะครับ8ช่องเนี่ยหารออกมาเนี่ยได้ช่องละ300กว่าบาทก็ ช่องหนึ่งเราจะใช้ปูน1ลูกผสม3โม่เล็กนะครับ ให้ได้สัดส่วนได้3โม่เล็กแล้วก็เทนะครับ ก็อันนี้ไม่รวม footing นะครับ ไม่รวม stay ที่เราทำนี่เฉพาะแผง1แผงนะครับ ก็จะมีเหล็กกับปูนเนี่ยก็เฉลี่ยแล้วก็ไม่เกิน600บาทต่อ1ช่องนะครับ เสาเราก็ใช้เสาเป็นเสา5สูง2.50 เมตรนะครับ ต้นละ450แต่ละพื้นที่ราคาทรายหินอาจจะไม่เท่ากันก็ หารจากคำนวณดูนะครับ เพราะว่า เราทำมาเนี่ยเราคำนวณจากอย่างละ2คิวก็ได้ประมาณ8ช่องซึ่งก็เหลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เราทำมาเนี่ยการที่จะรู้ต้นทุนเนี่ย ก็คือเราต้นเสาเนี่ยเราก็จะใช้อยู่ประมาณ ต้นละ450บาทก็ตอนนี้เราทำมาทั้งหมด ใช้เสาไปประมาณ20กว่าต้นนะครับ ก็ ใช้ต้นทุนประมาณ10,000กว่าบาทสำหรับเสานะครับ ส่วนตัว stay footing นี่เรายังไม่ได้คำนวณออกมาเพราะว่ามันพื้นไม่เท่ากันเราก็ปรับตามระดับพื้นให้ได้ ตั้งขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็วันนี้เรา ก็ได้มา เทพื้นนะครับนี่เพิ่งเทเสร็จหมาดๆแล้วก็เลยมีเวลาก็ถ่ายทำเล็กน้อยนะครับ อันนี้เราเทพื้นที่เป็นตัว stay รับ ตัว รั้วนะครับ วันนี้เราก็ทำตัว footing เนี่ยกับเสาเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะครับ จนถึงเสาหลักเขตแล้วนะครับ ก็เลยถ่ายให้ดูเล็กน้อยเผื่อใคร อยากดูเป็น guideline สำหรับการเอาไปทำเองนะครับ ก็ลองหารต้นทุนดู ต่อช่องเนี่ยนะครับ ก็ขอย้ำว่ามันประมาณสัก600บาทนะครับ ไม่รวมค่าแรงไม่รวม ค่าแบบค่าอะไรนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปูนเหล็ก แล้วก็ หินทรายนะครับ ซึ่ง ก็ต้นทุนก็จะไม่สูงเท่าไหร่ แต่ถ้าค่าแรงอันนี้ต้องแล้วแต่คนที่จะไปทำนะครับ ก็ถ่ายทำให้ดูเล็กน้อยนะครับ ใคร ที่ชอบงานง่ายๆสไตล์ทำเอง สำหรับรั้วนะครับ ก็ บ้านสวนภูนิรดาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ